ตรงนู้นนะคะ ใครเกิดหนึ่งสองเออ อีกอีกทีค่ะอีกทีกันหนึ่งสองนับเลขไม่ถึงสามสักที
อะไรเงี้ยครับ
ละลายกันไปยังคะ ละลายกันไปแล้วนะข้างหน้าที่นั่งยิ้มกุ้มกลิ่มกันเลยทีเดียว แล้วก็พยายามเก็บเหนียงตัวเองเข้าไป
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ครับ
โดยการฮึบฮึบเข้าไปใช่ไหมอ่า
อ่าแล้วก็อ่ะมีอันนี้อีกไหนๆก็ยืนแล้ว
อ่าโอเค
อ่ะถ้าเวลาถ่ายเนี่ยอยากถ่ายให้ดูแบบขาเพรียวดูบะดูยาวดูโปร่งขึ้น
ค่ะ
สมมติยืนอย่างนี้มันอาจจะดูแบบ
ดูตัน
ดูอาจจะดูตันดูทื่อไป
อ่าอือหือ
เราอาจจะทำอย่างนี้ครับก้าวขาออกมาหนึ่ง step ข้างหนึ่ง
นี่อ่าโอเค
เข้ามาหากล้อง พอถ่ายปุ๊บ
พอถ่ายปุ๊บขายาวปั๊บ
ขายาวปั๊บใช่เลยครับ
<laughs> ถ่ายปุ๊บ
ขายาวขึ้นปั๊บ
ขายาวปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะ
ใช่ครับ
พี่ตรงนั้นนี่หัวเราะกันสะใจดีมากเลยชอบมากเลย
<laughs>
เดี๋ยวจ้างมาไปไปทุกงานเลยดีกว่า
ครับ
นี่ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆมีอีกไหมมีอีกไหมคะ เทคนิคการโพสท่า
เทคนิคการโพสท่าเหรอครับ
ขอท่านั่ง ขอท่านั่งบ้าง เพราะว่าปกติอะคนส่วนใหญ่จะยืน
ท่านั่งเหรอครับ
ทีนี้นั่งอะ
ให้มันดูแบบมีขายาวขึ้น
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่านั่งตรงๆเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะดูแบบ
มันดูไม่มีอะไร
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นช่วงขา
อ่าโอเค
อ่าถ้าเอาข้างๆอย่างเงี้ยช่วงขามันจะยาวขึ้นครับ
อาจจะเห็นขายาวๆ
ใช
อ่า เห็นหน้าหล่อๆด้วยนะคะ
่
หันข้างมุมที่ใช่พอดีเลย อ่า นี่ก็เป็น
ครับ
เทคนิคการถ่ายรูปแบบนั่งเก้าอี้นะคะ มียืนมีนั่งแล้วต้องนอนได้ไหม ไม่ต้องนะคะไม่ต้อง
<laughs> นอนได้เหรอครับ
<laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องคร่าวๆอันนี้ก็เป็นเทคนิคการถ่าย
<laughs> ได้ครับ ตามไปเลยครับ
โอเครอติดตามกันได้เลยนะคะ รวมไปถึงโซเชียลมีเดียที่จะติดตามน้องบลูได้มีช่องทางไหนบ้าง นอกจาก Instagram
นอกจาก Instagram ก็มี Twitter ครับผมก็ Twitter ชื่อว่า Blue พงศ์ทิวัตถ์ underscore หรือไม่ก็ถ้าใครอยากติดตามผมหรือว่าแบบตารางงานก็ติดตามได้ที่แฟนเพจ
ค่ะ
ไอ จี เลยครับ Buddha
ค่ะ โอเค
underscore สิบห้าครับผม
อ่า หาง่ายๆ ไม่ได้หายากเลยนะคะ
ทั้ง Twitter Facebook ไอ จี เหมือนกันหมดเลยครับ
ได้หมดเลยนะคะ ใครชื่นชอบน้องบลูก็เข้าไปกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องด้วยนะคะ และนี่คือน้องบลูพงศ์ทิวัตถ์นั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องบลูมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับพี่
ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมสนุกกับ Fujifilm แล้วก็ Instax ตอนนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญ